ได้หลาย โอ้เจริญ เสียนุครับบริการสนับสนุนความที่มั่นจงโชคดี
แป๊บแป๊บ อ่ะมีหลายเลขหลายราคาพี่น้องทวนกันดีๆครับ ทวนราคากันดีๆเด้อ อ่ะเรียบร้อยแล้วกันเนาะ เรียบร้อยเนาะเนาะ ทุกจุดทุกหม่องเรียบร้อย ขึ้นสูงสูง ลงซาซาทำเวลาได้หลายๆโทษ
สาม สองหนึ่งไป มันหลายจังหวะอยู่นะ ขึ้นแบบนี้เสียว
การเดินทาง จังหวะแรกบอไฟลาบลื่นปันใดครับเบิ่งกันจังหวะต่อไปครับ
พ่อโจ พ่อสู่ดีครับ ต้องเอาบอลมาสู่กับเรียกเลนครับ ออกจากฐานจังหวะแรกนี่มีเสียว